วันนี้จะมารีวิวปากกา sanrio ทั้งหมดที่มีค่ะทุกคนจะแยกเป็น สอง อี พี นะคะ อันนี้เป็น อี พี ที่ หนึ่ง ค่ะก่อนจะเริ่มดูคลิปนี้นะคะ
ก่อน
อยากจะให้ทุกคนคอมเมนต์ทายกันเข้ามาค่ะว่าพี่มีปากกา sanrio ทั้งหมดกี่แท่ง อย่าเพิ่งดูท้ายคลิปนะคะเริ่มกันที่หมวดหมู่แรกกันนะคะ
มา
เป็นปากกาแล้วก็ดินสอหมวดหมู่ขนมหวานค่ะ พิงก็มีครบทุก character เลยนะคะมาต่อกันที่กล่องที่
มา
สอง เลยนะคะ กล่องนี้เนี่ยจะเป็นดินสอแล้วก็ปากกาเหมือนกันค่ะทุกคน ซึ่งพิงก็ยังเก็บไม่ครบเหมือนกันนะคะ แต่ก็ได้มาแล้วบางลายต่อกันที่กล่องที่
มา
สาม เลยนะคะ ทุกคนถ้าแท่งไหนที่ทุกคนเห็นซ้ำเนี่ยไม่ได้เอาแท่งเดิมมาโชว์นะคะ แต่ว่าพิงเนี่ยซื้อมาซ้ำค่ะทุกคนไปต่อกันที่กล่องที่
ไป
สี่ เลยนะคะ ทุกคนอันนี้จะเป็นน้องล่มค่ะ กดตรงหัวนะคะ แล้วก็เป็นกำมะหยี่แล้วก็ยังมี Little Twin หรือคิตตี้ปะปนมาบ้างนะคะว่าแต่ดูมาจนถึงตอนนี้ทุกคนนับทันกันไหมคะว่ามีทั้งหมดกี่แท่งส่วนแท่งไหนที่ทุกคนเห็นหน้าตามันคล้ายๆกันนะคะ
ว่า ส่วน
ก็คือมันจะเป็นปากกาแล้วก็ดินสอนะคะ แต่เป็นคอลเลกชันเดียวกันค่ะตอนแรกตั้งใจว่าจะสะสมแค่
ตอน
My Mate ค่ะทุกคนแต่ว่าไปเจอพวก Little หรือว่าคิตตี้มันน่ารักนะคะ ก็เลยสะสมด้วยค่ะ มาต่อกันที่กล่องที่ ห้า เลยเนาะกำมะหยี่แท่งเนี้ยค่ะ มันเคยมีคู่นะคะ แต่มันหายไปไหนไม่รู้ค่ะ เรามาต่อกล่องที่ หก นะคะ กล่องนี้เนี่ยถ้าทุกคนคิดว่ากล่องสุดท้ายแล้วจะบอกว่ายังมีต่ออีกนะ เดี๋ยวต้องมีคนถามหาพิกัดแน่ๆเลยค่ะ เอาจริงคือบางแท่งได้มาจากช็อปนะคะ ซึ่งตอนนี้ไม่มีขายแล้วค่ะบางแท่งก็ไปซื้อต่อเจ้าของเก่าที่เขาเลิกสะสมนะคะ
บาง
ส่วนบางแท่งก็กดมาจากเว็บญี่ปุ่นค่ะใครที่ดูคลิปนี้อยู่และชอบสะสมปากกาเหมือนกันบ้างไหมคะ
มี
แค่มองเฉยๆก็ฟินแล้วใช่ไหมคะ ไม่จำเป็นต้องเอาออกมาใช้เลยฝากทุกคนช่วยกดหัวใจแล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ
ฝาก
เดี๋ยวมาต่อ อี พี ที่ สอง กันค่ะ